สวัสดีครับพี่น้องมาหอดเฮียนแล้วไปจ่ายตลาดมาพี่น้อง จะได้ยังไงมาตุ๊บ จัดเต็มเลย ว่านะ อันนี้น้ำยังครับกินได้บ่เนี่ย
ได้
กาแฟเลยยัง
แต่ แต่โบราณที่สุดหรอกมันแม่นนั่น
อืม
มันแม่นเน็ต
แซ่บ ไปตลาดพรเพชรมาพี่น้อง
ซื้อเอาแบบนี้เลยเขาปอกให้นี่เนาะ
อืม
ไม่ได้หรอก
มันน้องใหม่ไม่อยู่บ่
โอ้ สดสดแล้วเนาะต้มหน่อไม้
อืม
แกงหน่อไม้กิน
ได้น้องใหม่พี่น้องก็อยากกินแกงน้องใหม่ น้องใหม่ยังแม่นี่น้องใหม่ทางไฟน้องใหม่ไล่โอ้เออเนาะตันๆนึงน้องใหม่ไล่
อะไร
ขนมน้องมาหน้า ในน้องใหม่พี่น้อง ขาดบ่ได้ครับผมโอ้หุ่งมาใหญ่เลย
สามสิบบาท
เออ อืมแล้วก็ น้อง เพิ่นไม่ได้ซุปน้องใหม่น้องใหม่ก็จะ โอ้ใส่ยานั่งไปแล้ว
เขาตู้ไว้
เออ น้องใหม่ไว้จะซุปเดี๋ยวก็จะเฮ็ดเป็นเส้นเป็นฝอยมาแล้ว อืมตากระแตนเพิ่น กระแตนทอด
อันนี้ขนมอ่ะ
นะ
นี่นี่
เออ ตากระแตนทอด อืม กินตากระแตนทอดเราขึ้นห้วยสมัยเป็นเด็กหน่อย เมื่อกี้ไปหาอะไรอ่ะ
ห้าสิบบาทเอง
แล้วว่าเป็นเด็กหน่อยไม่ได้ซื้อกินเลิกเนี่ยมัน พุ่งคงมันได้หรอก
แล้วเอาให้เจ้า
มันจะบินไกลไหมขอน้ำตกออก อ๋อ เนี่ยเก่งมาใหม่โอ้ เลือดใบไม้ไง
แถมบ่
แถมใบไม้ นั่งอย่านั่ง หมดไงแตกปัวนี่แหละเว้ย เอาเห็นก่อน ได้เห็ด เห็ดนี่เขาเอิ้นเห็ดอีหยังไง
เป็นนางฟ้า
นางฟ้า
ห้าสิบบาทอันน้อยเดียวหนึ่ง
อืมอืม
อืม
แม่ แล้วก็ได้ใบขามมาต้มอึ่งพี่น้องเลย ซื้อมาต้มอึ่งบ่
อืม
ใบขามเอามาต้มใส่หอยพี่น้อง งามเลย ขาดไม่ได้ พริกแดง โอ้หอมป้อมนะ เป็นชุดแล้วก็แยกตั้งหากเลย พักตรงนี้ แล้วก็ได้ทั่วดินน้ำ อืม รีวิวแล้วก็เอาเข้าถุงไว้ นี่ที่เด็ดไปพี่น้อง ได้ห้อยโป่งห้อยหน้ามา
ต้มเลยนะต้ม
อืมได้สิต้มเลยแต่ว่าล่างก่อน
ล่างแล้วก็ต้ม
เพิ่นบอกว่าต้มกินได้เลยเพราะว่าเล่าแช่ไปสองคืนแล้วคนเดียวก็ได้
วิธีต้มหอยก็ เอาหัวจิงไข่ ใส่หัวจิงไข่นำจะหอม
เออ
ม้วนม้วนใส่รสเอาเกลือ
นี่เนี่ยกินกับพี่น้องคาออนเนี่ยเขาก็มัดด้วยกันเลย
เอาเกลือใส่หัวจิงไข่ใส่ใบมะขามใส่ต้มหอย
อืม อืมคาออน อืม อืมแบบ อืม น่ากินตำหุ้งกัน คาออน ของแท้ ขา ขาสองหมัด ชะอมโอ้จริงก็ส้มตำ เสียงมาใหม่ อันนี้คืออะไร โอ้ ของแท้มาแล้วปูม้าสดๆพี่น้องครับ เออ น้องมนปูม้ากับอะไรวะเนี่ย โอ้ ปูม้ากับกุ้งสดพี่น้องครับใสเบลเลอร์เลย ปูม้ากุ้งสด
เข้าตู้ไว้รสช่องฟิตไว้เลย
เออเออ นะ มึงน้องมันทุบอันนี้ไปแบบนี้ แหงเนี่ย อืม เจ้าเขามันเพื่อนเจ้า
เอาไม่ทางฟ้าเป็นละทุบเอา
อืม พูดเราแกงอะไรด้วยกันเนาะ
เฮ้ยแซ่บ
เพราะว่าไม่เขาเนื้อเขาเหยียบดิ
ห้าสิบบาท
ต้องมาคุยครับ เดี๋ยวนี้ ลงมาอะไรต้องถอยไปเลยครับเขาว่าอะไรมันเปิดต้องเปิดไปข้างหลัง อืม
แกงแม่ไว้นอกก็ต้องเอาเขา
เออไว้นี่ก็เนาะ ครับเขาตู้เย็น เข้านี่เลย อืม ครับเทียบเลย ขออย่างย่างพันกล้องข้างนอกเลย
ลายจะแทนนอนไม่ห้าสิบบาทนะ โอ้บัตรลายกับลาย
ไม่ก็ต้มเอาเลยเนาะ
เจ้าอยากกับเรา เป็นแกงไม้ก่อน
แกงน้ำไม่เอาแกงน้ำไม่ก่อนต่อ
แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บดังนี้ เคยกินบ่แกง
บ่
ไม่เอาบ่
มันก็กินแกงน้ำไม่ได้ไหม
เขาแกงใส่หอยปัง
อืม
หอยใหญ่ เจ้าหนึ่งเขาหรือยัง
แล้วที่หนึ่งค่อยหนึ่ง
ต้มน้ำไม้ก่อนหนึ่ง
อืม
อย่าลืมโจกกระเบือไว้ข่อยเด้อ
อืม
โจกไว้ละลายลูก
แต่ก้อนเพชรเอาซ้ำนี่พอดีให้เจ้ามีของขายเต็มแล้ว
ช่วงบ่ายแล้ว
อืม อันนั้นมันทุกทีเมื่อเราต้มเนี่ยเรา จะไปกินในช่องเช้าเราไม่ทานหรอกเนาะ แจกคน มันมันจะมันถูกลืม กินแล้วก็แตกเลย ไม่ได้แตกเลย เอาพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ที่นี่นะแม่เนาะ พอถึงชิมหนาพี่น้อง ไปลืมข้าวที่เราไปต้มหอย น้ำมันน่าจะแกะมาใหม่เลย ไว้รุ่นครับ แก้มาร้านใด รู้สึกใจเขาอยู่รสชาติแบบนี้
นั่งทางออก
อืม มาเฮ็ดแบบบ่ขมเกินไปบ่หวานเกินไป บ่มันเกินไปแบบพอดีคำว่าแซ่บนะพี่น้องโอเคพี่น้องครับ มาเบิ่งน้องใหม่น้องมุน นี่แหละสิแกงสู่พี่น้องกินนะแม่เนาะ ของข้อยก็เข้าตู้เย็นไปครึ่งนึงแล้วนะ โอเคพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ